สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับเครื่องยนต์ขวัญใจชาว ISUZU ที่ตามหากันให้ควักเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรหัส ที่ผลิตออกมาจำนวนน้อยนะครับ และในเมืองไทยเป็นเจ้าของกันเยอะนะครับ ตัวนี้ออกมาเพียงอายุประมาณ 4 ปีเท่านั้นนะครับ และเป็นเครื่องยนต์ rare item นะครับ ที่หายากสุดๆนะครับ ตัวนี้คือเครื่องยนต์ 6BG1 Turbo นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับ โดยสเปคดั้งเดิมนะครับ จะเป็นของแมคโครนะครับ ท่านที่ใช้แมคโครอยู่นะครับ มา เลือกไปใช้ได้เลยครับ ตรงรุ่นแน่นอนนะครับ แต่ สำคัญที่สุดนะครับตรงนี้นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้สำหรับใช้แมคโครนะครับ ระยะการวิ่งจะน้อยมากๆ และเครื่องยนต์จะสดสุดๆนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้เครื่องที่ดีแน่นอนนะครับ เรามาได้มาเป็นล็อตนะครับ ตอนนี้เราถ่ายมาให้ชม 1 ตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากมาเลือกสภาพนะครับ เรียนเชิญนะครับ มีอีกนะครับ แป๊บเดียวก็หมดอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์รอบข้างนะครับ สามารถเปลี่ยนไปใช้ของเดิมได้เป็น 6BG Turbo Original ของคุณได้เลยนะครับ ท่อนตรงทุกอย่างเหมือนกับรถบรรทุกทั้งหมดนะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นคุณอยากได้เครื่องแน่น ๆ ราคาไม่แรงมาแล้วครับ มาแล้วนะครับ confirm นะครับ ว่าทำให้เหมือนรถบรรทุกได้ 100% ทั้งหมดนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดนะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาหน้าร้านได้เลยนะครับ ว่าจะต้องทำตรงไหนบ้างสำหรับที่ยังไม่มีความรู้นะครับ แต่ถามผมนะครับ ถ้าคุณเป็นช่างยนต์คุณรู้อยู่แล้วครับ ต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งไม่ยากเลยครับ ไม่ยากเลยนะครับ ทีเด็ดสุดนะครับ แน่นกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ พร้อมทดสอบให้ทุกท่านได้ชมครับ การันตีเรื่องความแน่นนะครับล็อตนี้พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้จริง ๆ ครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ 6BG1 Turbo นะครับ ข้อดีของมันตัวนี้นะครับ คือใช้งานน้อยมากๆนะครับ เต็มระบบเหมือนเดิมนะครับ แน่นมากนะครับใครอยากได้ตัวนี้นะครับ รับรองดีมากนะครับ โชคดีสุดๆครับ ครับ เสียงไพเราะสุดๆนะครับ ทีเด็ดไหมครับเอาอีกทีหนึ่ง โอเค เอาดับเลยเราพบกันที่เซียงกงสระบุรีครับผมของดีๆมาไม่บ่อยนะครับเรียนเชิญครับผม